สวัสดีครับนาโนโอเคนะจ๊ะ มาวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ พี่อ้วนดำเรียกเขาไอ้เจ้าอ้วนดำนะครับพอดีแฟนผมมาตั้งชื่อให้ตอนแรกมาทีแรก เรียกเขาไอ้เพชรดำอันนี้ชื่อมันขัดขัดหูไงไม่รู้แฟนผมก็บอกว่าโตมันอ้วนเรียกมันอ้วนดำแล้วกันโอเคก็ชื่ออ้วนดำไปนะครับก็อันนี้แหละมันเป็นผลพวงในไปเดิน fishvillage นะครับก็คือตลาดปลาบ้านโป่งอะแหละนะถ้าบางคนไม่รู้จักก็คือ เรียกกันง่ายๆตลาดปลาบ้านโป่งนะครับคือคนเล่นปลามันเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ สวนสนุกของคนรักคนเลี้ยงปลาเลยเวลาไปเดินปุ๊บแบบอะไรมันก็อยากได้นะครับทั้งนี้ผมเคยมีมาแล้วนะครับปลาฮอนไดยักษ์เนี่ยปลาทองฮอนไดยักษ์เนี่ยผมเคยมีมาแล้วนะครับไม่ใช่ไม่เคยมีผมมีมาเยอะมีมาหลายตัวแล้วมีมาใหญ่กว่านี้มีมาสวยกว่านี้ นะครับแต่บังเอิญ มันเหมือนไปเจอสาวอ่ะ มันเหมือนไปเจอสาวแล้วมันไปปิ๊งเงี้ยเพราะปลามันมีเป็นพันตัวนะเป็นหมื่นตัวนะต้องเรียกว่าเป็นหมื่นแล้ววันนั้นผมเดินถ่ายเพื่อนๆดูอ่ะ ถ้าคนไปดูในคลิปที่ผมพาไปลุย เขียนเลยว่าตะลุย นะครับตลาดปลาบ้านโป่งก็จะรู้ว่าโอ้โหมันมีเยอะมากนะครับผมเดินผ่านในเยอะแต่ไปถูกใจเขาไอ้ตัวนี้มันเหมือนกับไปปิ๊งอ่ะมันเหมือนว่า ไปเห็นแล้วมันชอบนะครับ มันมีเหตุผลทุกอย่างมีเหตุผลทุกคนไม่ได้แบบว่า เห็นแล้วจะซื้อเลยไม่ใช่ผมผ่านปลาทองมาเยอะนะครับผมผ่านปลามา ผมพูดง่ายๆผมพอสมควรอ่ะมันก็แบบถามว่าอิ่มตัวไหมมันก็อิ่มตัวระดับหนึ่งนะครับเห็นแล้วมันก็ความอยากได้อยากมีเนี่ยมันก็มีอยู่แต่ว่า บางครั้งมันจะไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เห็นปุ๊บสวยอยากได้เอาเลย แต่ตัวนี้ไม่ใช่ไอตัวนี้ไม่ใช่ไอตัวนี้คือผมถ่ายนะแล้วมันอยู่ร้านเล่ปลาตัวเนี้ยนะไอ้อ้วนดำเนี่ยเขาอยู่ร้านเล่นะครับ ผมซื้อด้วยหลายเหตุผลหลายปัจจัยนะครับไอตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาร้อยเรียงให้ฟังว่า ซื้อเพราะอะไรอย่างนี้ดีกว่าพอดีวันเนี้ย เขาเริ่มไม่นี่แล้วไม่ตื่นแล้วนะครับผมเอามาขังไว้ก็3 วันนะครับปลาที่ผมซื้อมาใหม่นะครับไม่ว่าจะได้มาจากไหนนะครับผมจะไม่เอามารวมกันก่อนนะครับเพราะว่าผมเคยแล้ว ตายยกตู้เลยหรือไม่ก็แม่งก็แบบเกือบทั้งหมดอะนะครับบางทีปลาเราคัดมาสวยๆเลย นะครับตู้หนึ่งมี10 ตัวไปเอาอีกตัวมาลงไม่คุ้มเลยแม่งมาบางทีเอาโรคมาด้วยอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่คุ้มเราควรจะแยกไว้ก่อนนะปลาที่ได้มาใหม่ผมก็จะแยกไว้ต่างหากเลย3 วันนะครับแล้วก็เพิ่งจะเอาเขาขึ้นตู้มานะครับผมมองว่าเขาไม่ตื่นแล้วนะครับเริ่มกินอาหารเพราะว่าช่วงที่มาเอามากักไว้เนี่ยผมจะไม่ให้อาหารนะครับหยุดไปเลยไม่ต้องไปสงสารเขานะครับแต่ถ้าคุณให้อาหารเนี่ยเหมือนการสงสารเขาเราเหมือนไล่ขี้เก่าเขาออกด้วยนะครับบางทีเขามาจากบ่อเนี่ยเขากินอะไรมาเราก็ไม่รู้นะครับนั่นพวกนั้นมันคือเชื้อโรคหมดถ้ามันมีนะแต่ถ้าบ่อที่เขาดูแลมันดีๆอยู่แล้วก็คือ เชื้อโรคมันก็จะไม่มีถูกไหมเขาดูแลดีกว่าเราอีกเพียงแต่ว่าถ้ามันมีเราก็ต้องระวังกันไว้ก่อนว่าผมเจอมาเยอะแล้วแม่งไม่คุ้มนะครับผมขอโทษนะบางทีพูดไม่พอไปแม่งมึงขอโทษ ก็พยายามจะไม่ให้หลุดนะก็คือถ้าเผื่อบ่อเขามีเชื้อโรคติดมา ไม่ว่าจะเป็นเห็บเป็นอะไรแล้วแต่ นะอย่างน้อยเรามาพักเรามาสังเกตเขาก่อนเนี่ยถ้ามันเป็นเห็บเราก็ใส่แค่ตัวเดียวมันจะได้ไม่กระจายถ้าเป็นจุดขาวมันจะได้เป็นแค่ตัวเดียวถ้าซื้อมาถ้ามันจะต้องตายก็ตายตัวเดียวไม่ต้องปลาเก่าเราที่มีที่ดีๆอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะครับก็คือไม่ต้องไปห่วงมันนะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปยนโฉมเขาว่าทำไมเหตุผลอะไรผมถึงต้องซื้อเข้ามานะครับเจ้าอ้วนดำเนี่ยนะทั้งที่ผมไม่ได้ซื้อปลาใหญ่มานานแล้วนะผมบอกคอนเซ็ปต์เลยว่า <laughs> ผมเดินซื้อปลาเล็กมาเนี่ยอย่างต่ำ5 ปีแล้วเพราะผมเบื่อที่ขี้ปลามันเยอะไม่ใช่มาอยากปลามันไม่ได้แพงอะไรอะบอกตรงว่าผมก็ไม่ได้ดูถูกเงินนะ200 กว่าบาทตัวนี้ผมซื้อมา200 กว่าบาทแต่ถามว่า มีปัญญาไหมมีผมซื้อตัวเป็นพันผมก็ซื้อได้ ตัวเป็นหมื่นผมก็มีปัญญาซื้อแต่ผมชอบเพียงแต่ว่าเรารู้แล้วเราผ่านมาหมดแล้วไง อย่างปลาตัวใหญ่เนี่ยขี้มันเยอะขี้มันโอ้โหเส้นเท่าเกือบนิ้วก้อยเวลาปลาฮอนดายักษ์เนี่ยเวลามันขี้น้ำเน่าเร็วมาก นะอันเนี้ยก็คือผมจะเลิกซื้อปลาใหญ่ไปเลยก็จะเล่นปลาเล็กแล้วค่อยๆมาลุ้นเอานะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูความสวยงามเขาไปเรื่อยแล้วผมสังเกตนะปลาเล็กยังได้ลุ้นก็คือมันก็จะโตของมันตามฟอร์มมาเรื่อยๆนะครับตามฟอร์มของเขามาเรื่อยๆนะครับก็ เรายังมีได้ลุ้นไอ้ตัวเนี้ยถามว่าแล้วพี่ซื้อทำไมปลาใหญ่ตัวนี้นะมันมีเหตุผลเพราะว่ามันก็อยากได้ลุ้นอยู่นะไอ้ตัวเนี้ยมันมีหลายตัวเลยวันนั้นอะฮอลันดายักษ์ไซส์เนี้ยนะครับราคาประมาณเนี้ย180 200 250 300ไม่เกินเนี้ยนะครับเยอะเยอะมาก แต่ผมมาสะดุดตายตัวนี้นะครับทั้งที่น้ำมันขุ่นๆด้วยมีตอนมันใส่ถุงมาเลยตอนที่เขามาใส่ถุงมาเลย น้ำขุ่นคักเลยนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่ผมซื้อเข้ามาปาดูตัวเขาก่อนดูฟอร์มเขาก่อนนะปาไปดูกัน อันนี้เขาหันตูดให้นะ ฟอร์มเขาเดี๋ยวนี่ดูเอาข้างแล้วนะ เห็นชัดไหมพอจะเห็นกันไหม ผมถ่ายนี่นะเดี๋ยว อ่ะมาดูฟอร์มเขาก่อนนะครับนี่อ่ะนะ ก็เหมือนปลาฮอลันดาทั่วไปนะครับแต่ว่ามีพิเศษตัวนี้มีความพิเศษด้วยหนึ่งหุ่นเขาก่อน นะครับหุ่นเขาคีบเครื่องเขานะครับถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับตัวเนี้ยนะครับมีตำหนิที่หางนิดนึงนะครับปลายหางนะครับที่มันมีหงิกอยู่นิดนึงมันเรื่องปกติเพราะว่าถ้าไม่มีเลยมันจะเป็นปลาเกรดเอเขาจะไม่มาขายคุณแน่ๆในราคา200กว่าบาทหมดมันซื้อไม่ได้อะ เพราะพวกนั้นปลาเป็นพันนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมมันเป็นสีดำงี้พี่ทำไมพี่ซื้อมามันเป็นสีดำ ใช่ครับมันเป็นสีดำเพราะว่าถ้ามันไม่เป็นสีดำคุณจะมาซื้อไม่ได้ราคานี้ไอ้ราคา200กว่าบาทเขาจะไม่ขายคืนนะครับเขาจะไม่ขายคุณฮอนดายักษ์ผมอย่างที่ผมมันบอกคือมันลอกสียาก นะครับถ้ามันลอกแล้วราคาก็จะเปลี่ยน นะครับปลาทรงแบบนี้ผมไม่รู้นะเอาตามสายตาผมนะ ตามสายตาผมก็คือ ทรงเขาดีอ่ะนะครับแล้วก็เป็นตัวผู้นะครับปลาตัวผู้อ่ะที่เป็นฮอลันดายักษ์อ่ะโอกาสใหญ่มันมีเยอะแบบเราคุยกันนะแบบโอกาสใหญ่ยังมีเยอะแล้วฟอร์มยังไปได้อีกนะครับฟอร์มยังไปได้อีก นะครับแล้วเกล็ดเขาเนี่ยขึ้นเป็นเม็ดแบบเม็ดข้าวโพดเลยนะเนี่ยปลาฮอลันดายักษ์มันต้องเป็นแบบนี้ นะเกล็ดต้องขึ้นเป็นแถวแบบนี้แล้วนูนแบบนี้นะครับก็คือ ผมจะพูดยังไงอ่ะ ถ้าเอาความเข้าใจของผมคือโอกาสที่มันจะโตมันจะใหญ่เนี่ย มันมีสูงนะครับมันมีสูงถึงตัวเขาจะดำปีมีควายเงี้ยแต่ว่า เนี่ยแหละมันเป็นหุ่นที่แบบว่าผมชอบนะครับปลามันสมส่วนถามว่าพี่ดูรู้ได้ยังไงมันอยู่ในถุง นะครับมันอยู่ในถุงแล้วก็ ถุงก็ขุ่นน้ำก็ขุ่นนะครับ ก็ผมมองออกอ่ะผมมองผมออกผมยกทีเดียวผมจะรู้ว่าผมไม่ได้เซียนแกแต่ผมบอกว่าเวลาผมยกปลาดูอ่ะผมจะรู้ว่า ส่วนทรงมันเป็นยังไงนะครับมองส่วนทรงมันคร่าวๆก่อนเราก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะซื้อปลา200กว่าบาทคุณจะเอาเกรดแบบพรีเมียมเลยมันก็ไม่ได้ถูกไหมเอาถูกใจเรานะครับเวลาซื้อปลาเอาถูกใจเรา นะครับ ปลาบางตัวนะครับเวลาคุณเห็นน่ะถ้าถูกใจแล้วอ่ะเขาใจนี่เลยมันเหมือนเรียกคุณมาซื้ออ่ะผมเดินขึ้นรถแล้วนะผมเดินมาจะกลับแล้วนะ ผมยังต้องเรียกแฟนผมไปซื้อมาตัวเนี้ยนะครับไปต่อราคาเขามาตอนแรกเขาจะเอา300นะครับแล้วผมต่อเขา200นะครับเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่า ไม่ได้นะครับเหตุผลหนึ่งที่ผมซื้อนะครับ ถ้าคนดูคลิป ได้พี่อ้วนดำมาเนี่ยอยู่ในถุงนะครับมาตอนกลางคืนเลยเดี๋ยวมีผมจะลงคลิปให้ นะครับก็คือ น้ำเขานะครับเหตุผลแรกเลยที่ผมซื้อน้ำเขาเป็นปลาล็อกนะครับปลาล็อกเนี่ยจะดูจากน้ำได้นะครับน้ำเขาจะไม่เขียวไม่ใส น้ำจะขุ่นๆนะครับนี่คือประสบการณ์ที่ผมซื้อปลามานะ แต่ถ้าเป็นน้ำส่วนใหญ่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะรู้เลยไปซื้อตามร้านปลาที่มันมีการมาขายแล้วมีการพักแล้ว นะครับ น้ำพวกนี้จะใสๆเขียวๆเขาใส่ยามาเรียบร้อยแล้วใส่ยาเหลืองมาแล้วนะครับแสดงว่าปลาก็ ผ่านอะไรมาเยอะนะครับผ่านแบบพูดง่ายๆมันก็กว่าจะมาถึงคุณก็ สมบุกสมบันมาเยอะแล้วนะครับก็เอาประมาณว่า ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยเท่าที่ผมอ่านน่ะเขาเป็นปลาล็อกนะครับแล้วผมไปซื้อในร้านเล่นะครับเขาก็ พูดง่ายๆไม่ได้แบบยังไม่ได้ถึงแบบร้านปลานะครับยังไม่เข้าร้านปลา เราเป็นมือแรกนะครับมือแรกก็คือผมเห็นน้ำเห็นอะไรเนี่ยปัจจัยมันอะได้นะครับก็คือโรคมันไม่มีอยู่แล้วอะนะครับปลาพวกนี้ถ้าเรามองอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราต้องกักนะครับแล้วทรงเขาสวยหนึ่งทรงสวยก่อนนะครับปลาตัวนี้ทรงสวยนะครับ แล้วก็อันดับที่สองนะครับจาก ที่ว่าผมมองทรงเสร็จนะครับมองที่มาที่ไปของเขาแล้วนะครับจากน้ำจากอะไรเสร็จเดี๋ยวตัวนี้ดูนะหลังเหลืองไม่มีคดเลยนะมีแค่ปลายหางนิดเดียวนะ ปลายหางนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวไอ้ปลานี่มากัดมันอีกแล้วเดี๋ยวผมต้องตักออกนะไอ้ปลา ไอปลาซักเกอร์เนี่ยนะพอปลาตัวใหญ่ว่ายช้าเนี่ยมันชอบมากัดเดี๋ยวปลามันจะป่วยนะครับ เนี่ย ปลาตัวเนี้ยถ้าคนแบบเห็นว่ามันดำนะถ้าดำปีทั้งท้องเลยเนี่ยผมจะไม่เอา นะครับเพราะว่าโอกาสลอกมันจะไม่มีโอกาสลอกจะยากนะครับแต่ตัวนี้ท้องเปิดนะครับท้องมันเปิดสีส้มไหมเห็นแล้วนะครับสีส้มเปิดไหมเห็นแล้วแก้มมันเปิดสีขาวมาแล้วนะครับปลาตัวเนี้ยมันลุ้นสามสีได้ไงมันลุ้นให้เป็นอาบาเช่ได้อะคุณนึกภาพออกไหมถามว่าปลาอาบาเช่คืออะไรคือปลาสามสีนะครับขาวแดงดำ นะครับถ้าตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกถ้าผิวมันเปิดเป็นอาบาเช่ นะครับผิวเขาเปิดเป็นอาบาเช่ปุ๊บมันจะไม่ใช่ราคา100-200แล้วนะ คุณซื้อกันเป็นพันนะ ปลาฟอร์มอย่างนี้คุณต้องถ้าสีมันสวยนะออกมาขาวแล้วหัวดำๆก็ได้หัวแดงๆก็ได้แต่ผมคิดว่าให้หัวดำไว้อะนะครับให้ช่วงวุ้นมันดำเปิดหน้าขาวๆแล้วก็มีแดงๆแทรกมาเนี่ยตามตัวเนี่ย ปลาตัวเนี้ยมันก็จะเป็นพันนะครับแต่เราไม่ได้หวังมูลค่ามันเพราะเราไม่ได้ขายอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวแก้มเขาเปิดแล้วแก้มเขาจะเปิดน่ารักเลยเป็นสีขาวแล้วแต่เดี๋ยวจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับผิวก็จะเปิดไปเรื่อยแต่ปลามันเริ่มเปิดสีแล้วไงแต่ถ้าว่าเป็นดำๆมาเลยท้องมันดำปีหมีควายทั้งตัวเนี่ยไอ้อย่างนั้นนะผมลุ้นยากโอ้มาอยู่อีกเป็นปีไม่รู้มันจะลอกหรือเปล่าไง นะแต่ตัวเนี้ยโอกาสลอกมีสูงอยู่แล้วมันสูงพูดง่ายๆว่ามันลอกแน่นอนเพียงแต่ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเท่านั้นเองนะแล้วทรงเขาสวยดูดิ อยากให้เพื่อนๆเห็นตัวจริงนะเดี๋ยว ผมจะเอามาถ่ายอีกทีที่แบบ สวยๆเลยให้ดูแบบ จะไอ้นี่ผมก็พยายามนะเปิดไฟถ่ายก็แต่ผมไม่ได้ใช้ไฟแบบเร่งสีอะไรให้เห็นแบบเนื้อธรรมชาติเขาเนี่ยแก้มเกิมเขาเปิดเล่นมา เดี๋ยวเขาก็จะเปิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ชอบผิวเกล็ดเขาความหนาของผิวเกล็ดแล้วมันเป็นตัวผู้นะครับตัวผู้ทรงเนี้ยมันจะหายากนะครับเพราะว่าทรงให้มันบึกๆอ้วนๆล่ำๆอย่างเงี้ยมันจะหายากส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียนะครับก็ตัวเมียถามว่าไม่ดีอ่ะมันก็ดีแต่ว่ามันจะอ้วนเพราะไข่ไง มันไม่ได้อ้วนเพราะเนื้อตัวมันไงแต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยโอกาสอ้วนโอกาสยาวเนี่ยถ้าคนเล่นปลาฮอจะรู้ว่าต้องเอาตัวผู้ไว้ก่อนในตัวนี้ท้องแข็งปากเลยผมมั่นใจว่ามันเป็นตัวผู้นะครับหรือถ้าเขาไปไล่มาแล้ว <laughs> เขาแบบ ไปไล่ทำพันธุ์มาแล้วแล้วผมไปซื้อมาอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะแต่ผมเท่าที่ผมคำท้องมันเพราะว่ามันอยู่ในถุงเราไม่มีโอกาสได้คำอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นปลาที่มันอยู่ในไปซื้อตามบ่อตามล็อกเรายังได้คำท้องมันนะครับยังจับมันได้นี่เราจับไม่ได้เราดูจากถุงก็ประมาณคร่าวๆเอา นะครับ เนี่ยหน้าตาเขาน่ารัก นะครับหน้าตามีเสน่ห์ปลาตัวเนี้ย นะครับแล้วหางเหิงวงหางเขาสวยนะสวย ท้องเปิดเลยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมท้องเหลืองปัดเลยแสดงยังไงปลาตัวเนี้ยยังไงก็ลอก 100% จะลอกเป็นสีอะไรเท่านั้นเองนะครับถ้าแบบว่า เอาแบบขี้ๆเลยมันต้องเป็นสีส้มถ้าเป็นสีส้มก็คือเป็นปลาฮอลันดาธรรมดาก็คือเป็นฮอลันดายักษ์ธรรมดาอย่างน้อยก็ได้หุ่นมันแค่นั้นแหละก็ถามว่า เนี่ยมันถึงบอกว่าซื้อปลามันต้องได้ลุ้น เราต้องเอามาลุ้นได้นะครับปลาฮอนดายักษ์ไซส์นี้ไม่ได้โตเต็มที่ของเขานะ อันนี้คือผมมองว่ามันอยู่ในประเภทแบบ ช่วงไม่เต็มที่อ่ะปลาตัวนี้ไม่น่าเกิน4 เดือน5 เดือนอยู่ประมาณนี้บ่อเขาจะอัดอาหารปลาชุดปลาอย่างเงี้ยให้ได้ทรงตัวขนาดเนี้ย ตัวเท่ากำปั้นเนี่ย นะครับเขาใช้เวลาไม่เกิน4 เดือนนะครับ3 เดือน4 เดือนเขาสามารถทำได้ตัวขนาดนี้เลยนะครับเพราะเราทำได้เล็กกว่านี้เนี่ยเขาเจ๊งเลยนะครับแต่ว่าปลาที่มันอัดมาโครงสร้างใหญ่แล้วเนี่ย ผมก็บอกตรงนะว่าผมไม่ได้กลัวมันนะครับเพราะเรามาเรา ก็มาเลี้ยงเอาความสวยงามนะครับเพราะว่าความใหญ่เนี่ยคงไม่ได้คาดหวังให้มันจะเพิ่มไปกว่านี้เท่าไหร่อาจจะใหญ่กว่านี้นิดหน่อยเพราะว่าเรามาเลี้ยงตามตู้ตามอะไรแบบนี้ คือแล้วอาหารมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมมันก็คงไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่วันนี้เดี๋ยว พูดไปมันจะไปไกลแล้วเอามาโชว์เลยจ้ะมาโชว์ตัวนะครับ นี่เจ้าอ้วนดำนะครับเขาชื่อเจ้าอ้วนดำสมาชิกใหม่นะครับของ นะครับ Nano Ok Fish World นะครับก็สวยน่ารักนะครับแต่ตอนนี้ยังแบบขมุกขมอมหน่อยนะมอมแมมหน่อยแต่เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวพอเขาเปิดสีมาเรามาลุ้นกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามไว้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาเข้ามาในค่ายนะครับ Nano Ok Fish World นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ก่อนนะครับถ้ามามีอะไรที่มันแบบ โชว์ได้หรือมาแบ่งปันกันได้แบ่งปันกันดูเราก็จะมาแบ่งปันกันแบบนี้นะครับเพราะครอบครัวนี้มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้มันก็400กว่าคนแล้วผมก็บอกโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามแล้วก็ตามกันมานะครับเป็นคอเดียวกันเลี้ยงปลาเหมือนกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับว่ามีอะไรเราก็มาแบ่งปันกันแหละมีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับอันไหนผมรู้ผมก็ตอบอันไหนไม่รู้ผมก็จะถามเพื่อนๆไปบ้างนะครับย้อนถามไปบ้างเพราะว่าถึงผมจะเลี้ยงปลามาพอสมควรแต่ว่าอย่างที่บอกนะผมก็ไม่ได้แบบว่า ก็ไม่ได้เซียนอะไรเยอะนะครับก็เลี้ยงไปตามภาษาเรานะครับไม่ได้แบบ รู้มากอะไรขนาดนั้นก็รู้พอสมควรนะครับเท่าที่รู้มองปลาเป็นดูปลาออกแค่นั้นเองนะครับว่าทรงปลาเป็นยังไงนะครับแล้วก็เลือกปลาเป็นก็แค่นั้นแหละประมาณนั้นความรู้ผมมันมีอยู่แค่นั้นแล้วก็ปลาป่วยรักษาได้เป็นบางโรคอะไรอย่างเงี้ยนะก็รู้ประมาณนั้นนะครับไม่ได้รู้เยอะอะไรนะครับบางเผลอรู้น้อยกับพวกพี่ๆน้องๆ ในช่องนี้ด้วยนะครับก็ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนก็มาบอกกล่าวเล่าสิบกันว่ามันมีสมาชิกใหม่ไว้แล้วอย่างน้อยก็ตัวหนึ่งนะครับว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อนะ <laughs> ว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อแล้วนะตัวใหญ่ๆไซส์แบบใหญ่ๆเบ้งๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เอานะครับมันเหมือนกับคนหลงรักไปแล้วเจอแล้วปิ๊งสาวนะมันก็ต้อง จัดไปนะครับราคาก็ ฟังได้นะราคาฟังได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับก็ฝากตัวนี้ไว้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่พี่อ้วนดำเนาะแล้วก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กับ Nano Ok Fish World นะจ๊ะสวัสดีจ้า
All I want, all I want, me and you, been so long, been.